สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำเชื่อม น้ำจิ้มสูตรนี้เอาสามารถเอาไปจิ้มอาหารทะเลได้ค่ะ เอาไปยำได้เนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาทำสูตรหน้าร้านเจ๊วุ้นนะทำขายนะคะ เวลาเจ๊วุ้นทำยำทำอะไรก็แล้วแต่เจ๊วุ้นจะทำไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกด้วยค่ะไปตามเจ๊วุ้นมาว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะมีนี่ค่ะพริกเนาะพริกเขียวแดง แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนเล็ก ๆ ด้วยนะคะปนประมาณหนึ่งขีดนะเพื่อนๆ อันนี้รวมๆกันประมาณครึ่งกิโลค่ะ อ่า อันนี้ผักชีค่ะ ผักชีนี่ประมาณห้าต้น อันนี้เจ๊วุ้นแบ่งมาเนาะ อันนี้ค่ะ กระเทียมประมาณหนึ่งขีดครึ่งค่ะ อันนี้น้ำเปล่า อ่าน้ำเปล่านี่เจ๊วุ้นจะใช้สูตรนี้จะทำใช้แปด แปดร้อย มล นะเพื่อนๆ อันนี้ดูน้ำเปล่าไว้นะ ทุกอย่างเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะตวงให้ดูเนาะพอน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็มาน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ ชูรสค่ะ ผงนัวใครไม่ทานไม่ใส่นะเพื่อนๆ น้ำมะนาว น้ำปลาค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำกระเทียมดองขาดไม่ได้เนาะ ถ้าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องใส่เนาะ อ่า เราไปดูวิธีการต้มกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไป น้ำแปดร้อย มล ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆ เจ๊วุ้นจะตวงให้ดูเลยนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำตาลทราย สี่ร้อย มล ค่ะ ใส่ลงไป แล้วเจ๊วุ้นจะเติมนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ใส่เพื่อความหอมนะเพื่อนๆ ไม่เน้นเนาะ อันนี้ประมาณช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป แต่เพื่อความหอมนะรสชาติของน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะช่วยทำให้มันดูหอม แล้วก็มีรสนัวๆขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเกลือเพื่อนๆ ซื้อห่อห่อเท่านี้ค่ะ ห้าบาทอย่างนี้นะ เจ๊วุ้นใส่ครึ่งหนึ่งใส่ลงไปเลย เพื่อให้เพื่อนๆทำตามง่ายๆเนาะใส่ครึ่งหนึ่งนี่เจ๊วุ้นจะตวงให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะใส่น้ำกระเทียมดอง อันนี้สามร้อย มล นะคะ ใส่ลงไปเพื่อนๆ อันนี้เราจะต้มน้ำเชื่อมเพื่อมาปั่นนะคะ เพื่อนๆ ปั่นใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้น้ำปลาสองร้อยห้าสิบ มล ใส่ลงไปค่ะ รสจัดเลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ต้องรสจัดๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะ ใส่แล้วคนค่ะเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้ คนก่อนนะมันมีน้ำตาลอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆคนด้วยนะ คนให้น้ำตาลมันไม่ติดก้นหม้อค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เราต้มแบบเนี้ยเพื่อนๆมันจะช่วยทำให้น้ำจิ้มเราอยู่ได้นานนะคะถ้าเราไปใส่แบบสดสดสดเลยเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะ เพื่อนๆต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อเราจะเอาไปปั่นเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะรสชาตินี้อันนี้เจ๊วุ้นทำมานานแล้วนะสูตรนี้เลย แต่มะนาวสดอะไรเนี่ยเดี๋ยวมะนาวคั้นสดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปใส่ตอนที่เราปรุงแล้วเนาะช่วงที่เราปรุงเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาให้ดูอีกทีนะเราใส่แบบไหน อันนี้เราเพื่อจะเราจะไปปั่นไปปั่นกับพริกค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะ ใส่ลงไปเลยเนาะอะไรที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยใส่ลงไปละลายกับน้ำไปเลย มันจะง่ายค่ะกับการที่เราไปทำน้ำจิ้มเนาะ ทำทำแบบนี้มันจะง่ายเพื่อนๆถ้าเราไปปรุงแบบว่าใส่น้ำตาลใส่อะไรเนี่ยมันจะไม่ละลายมันชิมรสชาติได้ยากค่ะ แบบนี้มันจะง่าย ใส่ลงไปเลย อะไรที่เป็นนี่เนาะ นี่ค่ะเจ๊วุ้นจะใส่แล้วนะผงนัว น้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วเราใส่ผงนัวเลยค่ะ อันนี้ใครไม่ทานไม่ใส่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดสองช้อนค่ะใส่ลงไปค่ะ กับน้ำไอ้นี่น้ำเชื่อมเลยเนาะ ชูรสกับน้ำเชื่อมใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายค่ะเพื่อนๆตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะให้ละลายเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักไว้ให้เย็นค่ะ อันนี้จ้ะพอเดือดแล้วปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยน้ำจิ้มนี้เราไม่ได้ทำอะไรมากนะปิดไฟได้เลย แล้วรอรอให้มันเย็นก่อนค่ะอย่าไปปั่นตอนร้อนๆนะเพื่อนๆต้องให้เย็นเลยนะถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะไม่งั้นพริกเราจะดำนะคะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะเอาพริกกับกระเทียมไปปั่นนะที่เราเตรียมไว้เนาะเพื่อนๆใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ นี่ พริกกระเทียมเนาะพริกกระเทียมรากผักชีค่ะ พริกกระเทียมรากผักชีใส่เครื่องปั่นเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เราจะมาลงในกระมังนี้เนาะผสมอันนี้น้ำเชื่อมที่เจ๊วุ้นต้มไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเจ๊วุ้นจะปั่นทั้งหมดสองโถนะคะเพื่อนๆปั่นพริกสองโถนะ นี่ค่ะ เอาใส่ไปในนี้เลยนะเพื่อนๆปั่นเสร็จแล้วใส่ไปในน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้เลยเนาะ ใส่ไปในนี้เลยนะเพื่อนๆ ที่เราต้มไว้เนาะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็มีโถหนึ่งนะ ของเจ๊วุ้นนี่เจ๊วุ้นจะไม่ชอบเอ่อแหลกมากนะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะค่อนเอ่อหยาบๆหน่อยเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะบางคนชอบซีฟู้ดแบบว่าที่เป็นพริกแบบละเอียดละเอียดนะแต่ของเจ๊วุ้นจะเอาไว้ยำด้วยแล้วก็ไว้จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เนาะ แต่ถ้าใครต้องการให้มันละเอียดก็ปั่นได้นะคะอ่าอันนี้พริกที่เจ๊วุ้นเตรียมไว้ก็ปั่นหมดแล้วนะสองโถพอดี พริกนี่ผสมเอานะคะผสมของเจ๊วุ้นจะผสมส่วนเล็กด้วยนะ เพื่อความหอมเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมีค่ะ สามน้ำพริกรวมกันไปเลย นี่พอเราผสมได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่น้ำมะนาวเนาะ เมื่อกี้เจ๊วุ้นยังไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะ อันนี้เจ๊วุ้นก็จะตวงน้ำมะนาวให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ใส่ทั้งหมดหกร้อยมิลลิลิตรค่ะ อันนี้จะออกเปรี้ยวนำนะเพื่อนๆเปรี้ยวเค็มหวานค่ะ เพราะเรามีน้ำเชื่อมอยู่นะเจ๊วุ้นทำคลิปน้ำเชื่อมด้วยเนาะอันนี้ไปผสมกันลงตัวมากเลย อันนี้ค่ะใส่ลงไปเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวานค่ะชิมดูค่ะเราชอบรสไหนแต่ว่าเจ๊วุ้นจะผสมเนี่ยเจ๊วุ้นจะเอาเปรี้ยวเค็ม แล้วก็ตัดหวานค่ะ เจ๊วุ้นก็จะพามาทำน้ำเชื่อมด้วยนะอันนี้แปดร้อยมิลลิลิตรค่ะเพื่อนๆน้ำแปดร้อยมิลลิลิตรน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้ใส่นิดหน่อยพอนะไม่ต้องเยอะอันนี้เกลือค่ะ อันนี้แป้งมันเนาะละลายน้ำไว้แบบนี้เลยเพื่อนๆอันนี้ค่ะน้ำมะขาม ที่เจ๊วุ้นเลือกใช้น้ำมะขามตัวแบบนี้เพราะว่าเวลาเราทำน้ำเชื่อมพวกนี้จะเก็บไว้ได้นานค่ะไม่แช่เย็นก็เก็บไว้ได้นะเพื่อนๆไม่เสียเจ๊วุ้นทดลองมาแล้วค่ะแต่ถ้าเราใช้น้ำมะขามฝักที่เราคั้นเองเนาะไปแช่น้ำแล้วเอามาทำอ่ะอยู่ไม่เกินสามวันเป็นฟองแต่แบบนี้ไม่เป็นค่ะอันนี้เคล็ดลับนะที่เจ๊วุ้นให้เนาะอ่าไปเราไปดูวิธีการต้มเลยน้ำแปดร้อยมิลลิลิตรเจ๊วุ้นต้มไว้แล้วแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะสี่ร้อยใส่ลงไปสี่ร้อยมิลลิลิตรนะเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยใส่น้ำตาลปี๊บค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มหวานนะเพื่อนๆ อันนี้สูตรนี้เอาไปยำได้เลยนะให้เด็กอ่ะ <laughs> ถ้าเด็กเขาอยากกินยำเนาะเนี่ยทำแบบนี้เลยไม่ต้องใส่พริกให้เขาได้เลยค่ะเด็กบางคนไม่กินพริกเนาะแบบนี้มันจะออกรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวหวานเค็ม เวลาเจ๊วุ้นยำขายเนาะเจ๊วุ้นก็จะผสมน้ำเชื่อมตัวนี้แหละค่ะ เป็นสูตรน้ำเชื่อมตัวนี้แหละที่เอาไปผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติมันจะ แบบว่าเข้มข้นเลย เกลือใส่ประมาณหนึ่งช้อนกับครึ่งหนึ่งค่ะ ช้อนครึ่งเนาะ อันนี้ค่ะ น้ำมะขามนี่เจ๊วุ้นเตรียมไว้ครึ่งขวดใส่หมดนะเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ตัวนี้รับรองได้เลยเพื่อนๆเอาไปตั้งข้างนอกนะ ไม่เสียแน่นอนค่ะ อันนี้ต้มให้มันเดือดละลายกันดีแล้วเนาะ เจ๊วุ้นก็จะใส่แป้งมันที่เราละลายไว้แล้วเนาะเพื่อนๆ ใส่ไปค่ะสองแล้วนะ อันนี้สามลองคนดูก่อนค่ะ ขอให้มันแค่แค่แบบว่าไม่ใสมากก็พอนะเพื่อนๆไม่ต้องหนืดมากนะ เดี๋ยวเวลาเราไปเก็บเนี่ยพอแล้วสามกระบวย สามกระบวยเล็กอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ใช่กระบวยใหญ่นะเล็กๆเนาะเนี่ยใส่ลงไปแค่นี้ค่ะ เนี่ย แต่ว่ารอให้แป้งมันสุกสักหน่อยเนาะ อ่า นี่จ้ะเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเจ๊วุ้นเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆแบบนี้เลยเนาะถ้าใครอยากให้มันละเอียดกว่านี้ก็ต้องปั่นให้ละเอียดหน่อยนะ แต่ว่าเจ๊วุ้นไม่ได้ชอบละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้เนาะเอาไปจิ้มกับอะไรก็ได้ค่ะ ไปทำยำหรือว่าเอาไปจิ้มกับน้ำไก่ต้มน้ำปลาแบบที่เจ๊วุ้นทำเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานค่ะ น้ำจิ้มหวานถ้าเป็นสำหรับเด็กๆทานได้เลยนะ รสชาติเปรี้ยวหวานเลยของเจ๊วุ้นเนาะวิธีทำเดี๋ยวเจ๊วุ้นลงให้ดูเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดใครต้องการหวานก็ผสมเอานะคะ อันนี้จะเป็นรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานตัดหวานอยู่ในนี้ค่ะ แต่ถ้าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเปรี้ยวหวานค่ะเพื่อนๆเราไปผสมกันเนาะอันนี้เจ๊วุ้นก็ไปแล้วนะ กับคลิปน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเอามาฝากเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว